พญาอนันตนาคราชทรงมีเดชและบารมีมาก พละกำลังหานาคราชใดเทียบเทียมไม่ค่ะ พญาอนันตนาคราชเป็นราชาแห่งนาคทั้งมวลในตำนานของศาสนาฮินดูค่ะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าอนันตเสสะ มีขนาดตัวเป็นอนันต์สมชื่อ และมีตำนานที่ดุเดือดของพญาอนันตนาคราชด้วยนะคะ กล่าวคือ ครั้งหนึ่งพญาอนันตนาคราชเคยโผล่หัวขึ้นไปบนสวรรค์ เรื่องนี้ไม่ใช่มุกนะคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะตัวยาวจนไม่ต้องขึ้นไปทั้งตัว และโอ้อวดกับเหล่าเทวดาว่าในสามโลกนี้มีแต่ตรีมูรติเท่านั้นที่มีอำนาจเหนือตน ก็จงมาประลองกำลังกันเถิด เหล่าเทวดากลัวหัวหด มีแต่พระพรายที่กล้าพอ เพราะคิดว่าอย่างไร นาคก็เป็นเพียงแค่เดรัจฉาน การจะมาท้าตีท้าต่อยกับเทวดานั้น จึงนับว่าเป็นการโอหังยิ่งนัก พระพายจึงรับคำท้า ว่าแล้วพญาอนันตนาคราชก็เอาตัวเองพันรอบภูเขาลูกหนึ่งไว้ บอกให้พระพายลองทำลายภูเขานี้ดู พระพายนั้นจึงใช้กำลังสร้างพายุอย่างรุนแรงขึ้นมา หมายจะพัดทำลายภูเขานั้นให้ยับเยิน แต่พญาอนันตนาคราชก็ขยายตัวเองให้ใหญ่โตค่ะ แล้วแผ่พังพานขึ้นไปเพื่อปกป้องไว้ได้ทุกครั้ง ร้อนไปถึงพระนารายณ์ต้องมาบอกเตียงหลัง โปรดให้คายพระพายออกมา เมื่อถึงเวลาสิ้นอายุไขของโลก เมื่อพระนารายณ์อวตารมาเป็นพระรามเพื่อปราบทศกัณฐ์ พญาอนันตนาคราชก็เกิดมาเป็นพระรักช่วยพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องราว ชาแนล ด้วยนะคะ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามรับชมกันด้วยค่ะ